Miracle Morning Podcast เพิ่มพลังคนทำงาน บทความดีๆใน ห้า นาที อสังหาสร้างอาชีพ อี พี หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เราทำได้เท่าที่เราคาดหวังจากตัวเอง Miracle Morning Podcast เพิ่มพลังคนทำงาน บทความดีๆใน ห้า นาที อสังหาสร้างอาชีพ อี พี หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บทความนี้ครับเป็นคำพูดของไมเคิลจอร์แดนครับ นักบาสเกตบอลนะครับ ชาวอเมริกัน ศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเราไม่มีขีดจำกัด นี่คือคำพูดของไมเคิลจอร์แดนนะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่ศักยภาพที่เรารู้ว่าเรามีอยู่เพื่อนๆ แต่ยังรวมถึงศักยภาพที่เราเนี่ยพยายามดึงออกมาจากตัวเอง และศักยภาพที่เราสามารถพัฒนาขึ้นในตัวเองด้วยครับ นั่นหมายถึงไม่ว่าเราจะคิดว่าเราทำอะไรไม่ได้ นั่นไม่ใช่ความจริง และไม่ว่าเราจะคิดว่าเราจะไม่สามารถทำอะไรได้ดีกว่านี้ นั่นก็ไม่ใช่ความจริง พูดง่ายๆก็คือ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ หรือทำได้ดีไม่ได้ ถ้าเราคิดที่จะพยายามครับ คำคำนี้ครับ พยายามครับเพื่อนๆครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ถ้าเราอยากทำสิ่งสิ่งหนึ่งให้สำเร็จ เราต้องเชื่อว่าเราเนี่ยทำได้ ไม่ว่าเราจะต้องการผลลัพธ์อะไร เราต้องเชื่อว่าเราจะสามารถไปถึงผลลัพธ์นั้น และที่สำคัญไม่ใช่แค่การตั้งความคาดหวังกับผลลัพธ์ของสิ่งที่เราทำ แต่เราต้องตั้งความคาดหวังกับตัวเองในสิ่งที่เราทำด้วย เพราะความคาดหวังที่เราตั้งไว้จะเป็นตัวกำหนดความพยายามของเราครับเพื่อนๆ ไม่สำคัญว่าเราจะมีความสามารถแค่ไหน เพราะความสามารถไม่ใช่สิ่งที่ตายตัวจริงไหม มันสามารถเพิ่มขึ้นได้ไปจนถึงระดับที่สูงสุดที่เราตั้งความคาดหวังไว้กับตัวเอง ความคาดหวังไม่ได้น่ากลัวอย่างที่หลายคนคิด ความคาดหวังจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวก็ต่อเมื่อ เราคาดหวังในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นจริงครับเพื่อนๆ หรือไม่สามารถยอมรับผลลัพธ์ที่น้อยกว่าที่เราคาดหวังได้ แต่การตั้งความคาดหวังกับตัวเองไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร เหตุผลข้อแรกครับ ความพยายามและเพิ่มขีดจำกัดความสามารถของเรา ซึ่งจะช่วยให้เราทำบางสิ่งได้มากกว่าที่เราคิดว่าเราจะทำได้ครับเพื่อนๆ เหตุผลข้อสอง แม้ผลลัพธ์จะออกมาไม่เท่าที่เราคาดหวัง อย่างน้อยที่สุดครับ มันจะใกล้เคียงและเราจะไม่ผิดหวังกับสิ่งที่เราทำได้ครับ ในขณะเดียวกันการไม่คาดหวังอะไรจากตัวเองกลับทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะพบกับความผิดหวังที่เรากลัวมากกว่า เพราะเราจะขาดแรงกระตุ้นความพยายามและความสามารถทำให้เราไม่มีทางทำได้เท่ากับผลลัพธ์ที่เราคาดหวัง นั่นไม่ใช่เพราะเราไม่สามารถทำได้ แต่เพราะเราไม่เชื่อว่าเราสามารถทำได้ ดังนั้นจงใส่ความเชื่ออันแรงกล้าลงไปในตัวเอง ก่อนที่จะทำสิ่งใด จงคาดหวังผลลัพธ์ที่ดีที่สุดจากสิ่งที่ทำ ไม่ว่าเราเชื่อว่าเราทำได้แค่ไหน เราจะทำได้แค่นั้น นั่นคือผลลัพธ์ที่เราจะประหลาดใจครับ episode นี้ได้จบลงแล้วนะครับ พอผมได้พูดบทความเนี้ยผมนึกถึงพี่ตูนบอดี้สแลมเลยนะครับ ทุกคนเคยฟังเพลงความเชื่อไหมครับ Belief เพียงเพราะแค่คำว่าความเชื่อครับ ที่ทำให้มนุษย์เราสามารถทำอะไรได้มากมาย ผมเคยยกตัวอย่างแล้วมากมายครับ สตีฟ จ็อบส์ เจ้าของ Apple เจฟ เบซอส เจ้าของ Amazon อีลอน มัสก์ เจ้าของ Tesla คุณตันโออิชิ เจ้าของโออิชิ เจ้าของอิชิตัน เห็นไหมครับ เยอะแยะมากมายครับ หรืออินฟลูเอนเซอร์ดังๆในยุคนี้ บังฮาซัน ขายอาหารทะเลตากแห้งจังหวัดสตูล พิมรี่พาย และโค้ชดังต่างๆมากมายครับ และกูรูอีกหลายๆท่านครับ เพราะเขามีความเชื่อครับ แล้วท่านผู้ฟังเลยครับ มีความเชื่อไหมครับ ถ้าชอบให้กดไลค์นะครับ ใช่ให้กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับอสังหาสร้างอาชีพ พื้นที่ของคนพัฒนาตัวเอง ที่รักในการเรียนรู้ แล้วพบกันใหม่ครับ อี พี ต่อๆไปวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับเชื่อมโยงกับงานของเรา เพราะถ้าใครมีสี่ข้อนี้ ใครมีสี่ข้อนี้นะครับ คุณจะเห็นภาพอะไร ของการทำงานประจำอีกเรื่องหนึ่ง mindset ของการทำธุรกิจอสังหา มันคือ